สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเวฟ 110 ไอครับ อันนี้ครับ เจ้าของเขาบอกว่า ไฟมันไม่ค่อยสว่าง เขาเอามาให้เปลี่ยนหลอดไฟครับ แต่ ดูแล้วสาเหตุไม่ได้เป็นที่หลอดไฟครับแต่เป็นที่นี่ครับ
นี่เอานั่น ไปกวาดที่ไหน
ขั้ว พอดีแสง
นี่ตัวนั้น ตัวยาวไปมันเสียอีกล่ะใครเอาไป
เปื่อยหมดเลยครับ
ใครให้เอาไป ตอนใครอีก
มันเกิดการ spark ครับ เพราะว่า ไฟมันเดินไม่สะดวกก็เกิดความร้อน ตรงจุดนี้ก็จะมี พลาสติกที่ละลายแล้วขึ้นมาค้ำ หน้าสัมผัสของหลอดไฟกับเบ้าเนี่ยครับทำให้ ไฟเดินไม่สะดวก ไฟเดินไม่เต็มที่ทำให้
มาหาปลาจะเศร้าแล้วก็มานะ
ไฟที่สว่างออกมาน้อยครับเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ออกให้มันสะอาด แล้วใส่เข้าไปครับดูว่าจะสว่าง กว่าเดิมไหมครับ ตรงจุดนี้ก็อีกจุดหนึ่งครับนี่หน้าสัมผัสนี่ครับรอบๆนี่ครับ ไม่สะอาดครับเดี๋ยวจะทำการขูดออกครับ หลังจากทำความสะอาดแล้วใส่เข้าไปผลที่ออกมาก็ นี่ครับ สว่างขึ้นครับสว่างขึ้นเยอะเลยครับแต่ก่อนจะเป็นแดงๆครับนี่เป็นออกนวลๆขาวๆเลยครับ ครับ อีกอย่างหนึ่งก็ เวฟ 110i ไม่มีแบตก็สตาร์ทติดได้ครับตอนนี้ไม่ได้ใช้แบตเพราะว่าถอดแบตไปชาร์จอยู่ครับ สว่างเป็นที่น่าพอใจครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ